สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกันย์ หรือชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมของคนส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันพัดทิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ จะมาดูว่านะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้เรื่องราวความรักของชาวราศีกันย์ ซึ่งเป็นชาวราศีธาตุดินจะเป็นเช่นไรนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองค่ะ มาดูซิว่าเรื่องราวของคุณ ความรักของคุณ จะเป็นเช่นไร <coughs> ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Ace of Wands ค่ะ Ace of Pentacles Nine of Cups Six of Wands และ The Sun พลังงานดีนะ ไพ่ดีหมดทุกใบเลย ดังนั้นเรื่องราวของคุณน่าจะมีความรู้สึกที่เรียกได้ว่าพุ่งทะยานไปข้างหน้าในหลายๆเรื่องราว อย่างเช่นเรื่องของหน้าที่การงานก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในแนวทางที่ดีนะคะ มีในสิ่งที่คุณคาดหวังการเงินหรือผลตอบแทนที่ได้มาอย่างที่คุณคาดหวัง คุณจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ งานที่คุณทำส่งผลดีในแง่ของชื่อเสียงและความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะได้รับรางวัลหรือได้รับเกียรติ จากอะไรสักอย่างจากใครสักอย่างจากองค์กรไหนสักองค์กรหนึ่งก็เป็นได้นะคะ เพื่อทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ภาคภูมิใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ย คุณก็ยังพออกพอใจที่ยัง ที่จะปฏิบัติตัวเหมือนดั่งเดิมๆที่คุณเคยเป็นมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณจะอาจอาจจะไปแสดงออกในด้านของการเอาอกเอาใจนะคะ เอาอกเอาใจคนรักคู่ครอง อย่างเช่น เขาอยากจะกินอะไรดีๆ คุณก็จะพาไป หรือให้สิ่งดีๆกับเขา นั่นคือสิ่งที่คุณพออกพอใจและคิดว่าคนรักและคู่ครองคุณจะชอบในสิ่งที่คุณ ทำให้นั่นด้วยนะคะ พลังงานโชว์ออกมาว่าคุณมีความสุขกับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินที่ทิศทางมันเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็งานของคุณก็ค่อนข้างที่จะทำให้คุณได้รับเกียรติจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณในเดือนนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวของความสุขนั่นเอง นะคะ มาดูแล้วคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์เป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ The Empress ค่ะ ไพ่เดทขึ้นมา อืม Ace of Wands ค่ะ Six of Cups และ Five of Wands นะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ แม้จะมีเรื่องปะทะอารมณ์กันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ตัวคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์เนี่ย ดูแนวโน้มก็คือก็มีความสุขอยู่กับตัวเองมากกว่า มากกว่าที่จะใส่ใจคนรักและคู่ครอง แต่เขาเอาเวลาไป <coughs> โฟกัสเรื่องของการงานใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และเรื่องของลูกหลานบริวาร นะคะ ใจเขาไปโฟกัสกับเรื่องแบบนี้ บางทีความหวานชื่น ความโรแมนติกในแง่ของความรัก ฉันสามีภรรยาค่อนข้างเหือดหายไปนิดนึง เพราะฉะนั้นคนรักและคู่ครองของชาวราศีกันย์ก็อาจจะไม่ค่อยสนใจในด้านของความรักสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงาน ให้ความสำคัญกับเรื่องลูกหลานบุตรหลานนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ทำอะไรขัดอกขัดใจคุณคุณชาวราศีกันย์ไปบ้าง แต่ดูเหมือนว่าคุณจะมองข้ามปัญหาเหล่านั้นนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนรักคุณไม่ค่อยชอบให้มาวุ่นวายอยู่ใกล้ คุณก็เลือกที่จะอยู่แบบต่างคนต่างอยู่นิ่งๆ แต่ก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยมา <coughs> ไม่ค่อยมาเจ้า อ่า ไม่ค่อยมา เรียกได้ว่าแบบมาทำให้เขาอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้ คุณก็จะอยู่ในที่ของคุณนะคะ ส่วนตัวของคนรักคู่ครองเนี่ย เขาก็ไปโฟกัสเรื่องของการงานและเรื่องของ บุตรหลานและบริวาร ถ้าอยากจะคุยกันดีๆหน่อย อาจารย์แพทย์แนะนำว่าหลังจาก ครึ่งเดือนไปแล้วนะคะ ก่อนจะถึงสิ้นเดือนน่ะ สามารถพูดคุยกันได้ หรือสามารถที่จะตกลงอะไรกันได้นะคะ ช่วงนั้นพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์จะไม่ค่อยเอ่อรุนแรงสักเท่าไหร่ คุณก็พอที่จะพูดคุยกันเป็นภาษาดอกไม้ได้ เขาก็จะฟังคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่พอเอ่อ เข้าสู่ปลายเดือนไปแล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังปากคำ เพราะว่ามันจะมีเหตุทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ Four of Wands ค่ะ ก็ถือว่ามีความมั่นคงกันดีทีเดียวนะคะ King of Pentacles ค่ะ ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันยังไง คุณสองคนก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะ Three of Wands คุณอาจจะเคยทำมีมีเขาเรียกว่ามีงานที่จะต้องทำร่วมกัน มีผลประโยชน์ที่จะต้องแบบ ร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคู่รักคู่ไหนที่ทำงานร่วมกัน มันก็มีในเรื่องของพันธสัญญา มีในเรื่องของการเงินที่อาจจะต้องจำแนกแจกแจงอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวพันกัน ช่วง ปลายปลายเดือน คุณสองคนก็อาจจะ ห่างเหินกันไปนิดนึง หรืออาจจะแบบว่ามีเหตุทำให้ต้องเดินทาง ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นการดีนะ การที่เดินทางห่างออกไปมันก็จะช่วยลด ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปลายเดือน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงดีกว่าในช่วงเวลา <coughs> ก่อนๆที่ผ่านมา มาดูว่าไพ่ Romance Angel จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะคะ You deserve love. Attraction. Riches. Pay attention to the red flag. <coughs> First <coughs> ไพ่บอกมาว่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะคุณก็เป็นคนที่ควรจะได้รับความรักนะคะ แต่ดูเหมือนว่านะคะ การดึงดูดกันเนี่ย มันลดน้อยลงไป มันไม่ค่อยมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างล่าถอยออกมาจาก ความสัมพันธ์ในด้านของความรักนะคะ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าให้ดูสัญญาณเตือนหรือทรายเตือนว่าเออ คนรักคู่ครองของชาวราศีกันย์อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ มีความสุขนะคะ ก็จะสามารถ ใช้เสน่ห์ในการ ใช้คำพูดก็ได้ ใช้คำพูดในทางที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้เกิดความรู้สึก in love ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เป็นการอาจจะชื่นชมคนรักคู่ครองคุณก็ได้นะคะ เวลาเขาทำอะไรดีหรือว่าแต่งตัวอะไรสวยชื่นชมเขา พูดคุยกับเขา ให้ทำเป็นเหมือนกับว่าคุณเพิ่งจีบกันใหม่ๆ มันก็จะเรียกเอาความสดชื่น ความสดใส ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้กลับเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะคะ เรื่องของ อ่า คำพูดวาจาและเรื่องของอารมณ์ควรปรับนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความสุขขึ้นได้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ อย่าทำตัวจืดจางห่างเหิน ยิ่งเขานิ่งคุณยิ่งนิ่งเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลย อ่า ถ้าเขานิ่งคุณก็ยิ่งต้องพยายามทำตัวอ่อนเข้าหานะคะ ให้เขาเนี่ยอ่อนลงเพื่อที่จะได้จูนความรู้สึกกันได้ แล้วแรงดึงดูดมันก็จะได้ฟื้นคืนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยังมีช่วงเวลาโมเมนต์ของการกลับไปจีบกัน กลับไป นึกถึงเรื่องราวในอดีตต่อกัน มันก็จะทำให้ชีวิตความรักของคุณสดใสไม่เบาเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีกันย์แล้ว มาดูว่าพลังงานจะไปตกอยู่ในสถานะของใครนะคะ คนที่ห่างหายกันไปไม่ได้พูดคุยกันแล้ว หรือคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ในสถานะของคนที่ยังเป็นคนคบคนคุยกันนะคะ เป็นเช่นไร ไพ่สามไม้เท้า ไพ่เก้า เก้าถ้วย ไพ่ The World หกดาบ ไพ่ห้าดาบค่ะ อืม มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นต่างที่ มีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกรอคอย มีความรู้สึกโหยหา อืม นะคะ แต่ในความรู้สึกโหยหา ในความรู้สึกรอคอยนั้นนะคะ มันก็ยังมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันยังเคลียร์ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ในสถานะของชาวราศีกันย์ที่อยู่ในสถานะของคนที่คบกันคุยกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงใครคนหนึ่งก็ได้นะ เป็นความรู้สึกถึงคนไกล เป็นคนที่คุณคอยคิดถึง เป็นคนที่คุณคอย คอย คอยแอบสืบ แอบส่องดูความเป็นไปของเขานะคะ คุณอยากจะช่วยเหลือเขานะ คุณอยากจะ คุณอยากจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น สดชื่นขึ้น อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ดูเหมือนว่าตัวคุณก็อาจจะติดกับดักนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ยังมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็ถือว่ามันเป็นปมปมหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุย เพราะเนื่องจากว่าคุณยังมีเรื่องที่ยังเคลียร์ไม่จบ หรือมีเรื่องที่ปกปิดซ่อนเร้นคนที่คุณคบคนที่คุณคุย คุณก็ได้แค่ คิดถึงเขา คุณก็ได้แค่อดทนแล้วก็รอคอย ซึ่งการรอคอยของคุณก็ยังคงไม่เห็นจุดหมายปลายทางของการรอคอยนั้น แต่คุณก็ยังคงมีเขาอยู่ในความรู้สึกนะ อืม นะคะ แล้วคุณก็แอบมองดูเขาอยู่ห่างๆ นี่คือพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีกันย์ในสถานะคนคบคนคุย แล้วมาดูซิว่าใครคนนั้นของคุณเป็นเช่นไรนะคะ สองดาบค่ะ สองเหรียญ หนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญ High Priestess อืม มันเป็นพลังงานของความสับสน ความวุ่นวน ใจหนึ่งก็อยากที่จะยึดโยงความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ส่วนอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าอยากจะตัดเธอเหลือเกิน มัน มันทำให้เหมือนกับว่าเขาพอเขาจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครใหม่ๆ เขาก็ยังคงมีเงาของคุณซุกซ่อนไว้อยู่ในใจของเขาอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เขารู้สึกมืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำยังไงกับ ความรู้สึกภายในใจที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะ เขาก็พยายามที่จะเปิดใจให้คนอื่น พยายามเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆของคุณคุณชาวราศีกันย์มันยังคงฝังแน่นอยู่กับความรู้สึกของเขา ทั้งๆที่เขาอยากจะตัดคุณออกไปจากใจนะ แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังตัดไม่ได้ มันยังคงคิดถึง มันยังคงรู้สึกถึกอยู่ตลอดเวลา แต่มันเป็นความรู้สึกที่เรียกได้ว่า เก็บไว้เป็นความลับ ไม่เปิดเผย มันเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะนำขึ้นมาอยู่แบบเชิดหน้าชูตาได้ เขาก็ได้แค่แอบ แอบรู้สึกถึงคุณอยู่ ลึกๆลับๆนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของเขา แนวโน้มความรู้สึกและความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ King of Swords Hermit Ace of Pentacles Seven of Cups อืม เหมือนใครคนหนึ่งนะคะ ใครคนหนึ่งยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆนะคะ และ คนอีกคนหนึ่งก็พยายามตั้งแง่ที่จะตัดใจออกมา แล้วต่างฝ่ายต่างก็อยู่กันแบบนิ่งๆลำพัง ในเรื่องราวของความรัก ต่างฝ่ายต่างก็ไปโฟกัสเรื่องของการหาเงิน การมองหาช่องทางอะไรใหม่ๆ หรือการมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ทั้งๆที่ภายในใจก็ยังคงรู้สึกยึดมั่นถือมั่น ความรู้สึกเก่าความรู้สึกเดิมนะคะ คนหนึ่งพยายามยึดไว้ แต่อีกคนหนึ่งพยายามจะตัดนะคะ คุณก็ลองไปพิจารณาดูเองว่าเป็นใครที่อยากจะยึดไว้ เป็นใครที่อยากจะตัด แต่สถานการณ์มันโชว์มาว่าต่างคนต่างจะอยู่กันแบบเงียบๆ ไม่กระโตกกระตาก ไม่เรียกร้อง ไม่ ไม่เรียกร้องความสนใจ ไม่เรียกร้องความสำคัญนะคะ แต่ก็คือเหมือนกับเก็บฝังความรู้สึกที่มีต่อกันและกันเอาไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ แล้วก็ทำงานมันไป เปิดโอกาสให้คนนู้นคนนี้เข้ามา เพื่อที่จะหวังรอว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง มีพลังพอ power มากพอที่จะมาลบล้างความรู้สึกเก่าๆของใครบางคนออกไปได้นั่นเอง อ่ะ มาดูซิ ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรอีก Religious Factor <coughs> คุณสองคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความแตกต่างทางด้านศาสนาความเชื่อก็ได้ นะคะ มีเรื่องราวบางอย่างนั้นอันนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนกับเป็นเงื่อนไขที่มันไม่สามารถที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ complete ไปได้จนถึงที่สุด คุณสองคนอาจจะมีความต่างกัน Free yourself เขาบอกว่าให้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเถอะนะ อืม Deception อย่าหลอกตัวเองอีกเลย <coughs> Express your love รักใครก็จงแสดงออก ถ้าไม่รักก็แสดงออกไปเลย ให้เขารู้ไปเลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกักขังให้เขาคนนั้นรอคอยอยู่กับความหวังอันเลื่อนลอย หากไม่รักแล้วให้บอกเขาไปตรงๆนะคะ ชาวราศีกันย์ ถ้าไม่รักใครบอกเขาไปตรงๆ เขาจะได้ไม่ต้อง หวังไม่ต้องคอยคุณอีกต่อไป แต่ถ้ายังรักอยู่ก็สารภาพไปตรงๆ เพื่อที่จะทำให้ ความสัมพันธ์ในด้านของความรักเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือน ใครบางคนพยายามใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ตลอดเวลา ใครคนหนึ่งเคยแสดงออกในด้านของความรักอย่างมากนะคะ แล้วก็พยายามคิดบวกอยู่ตลอดเวลา แต่ซึ่งคนที่แสดงออกไปอย่างมากและคิดบวกอยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นฝ่ายที่เจ็บปวดแล้วก็ทุกข์ระทมกับการรอคอยโดยที่ไม่รู้จุดมุ่งหมายว่าคนคนนั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่า ทั้งๆที่คนคนนั้นตั้งป้อมว่าอยากจะตัดความสัมพันธ์ ของใครคนนั้นออกไป เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในพีเรียดนี้แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นเช่นไร ก็ยังคงบิดเบือนกันอยู่นั่น ก็ยังคงที่จะ กักขังความรู้สึกภายในใจลึกๆ แล้วก็พยายามอยู่แบบนิ่งๆ พยายามที่จะไม่เปิดเผยความรู้สึกใดๆให้อีกฝ่ายได้รับรู้ แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วมันเหมือนกับว่า ใครคนหนึ่ง ยังคงรอคอย ส่วนอีกคนหนึ่งพยายามที่จะตัดออกไป อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจือปนไปด้วยความ อึดอัดและความ เศร้าอยู่ในนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ อย่าคาดหวังเลยว่าเขาจะกลับมาทำให้คุณมีความสุข แต่ก็ไม่อยากให้คุณคิดในด้านลบ อยากให้คุณคิดบวกไว้เสมอ นะคะ บวกไว้ว่าสักวันหนึ่งคนที่ใช่สำหรับ ใช่สำหรับ เราอ่ะจะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คนคบคนคุยสถานการณ์มันโชว์ถึงคนที่เคยคุยกันแล้วห่างหายกันไป ของชาวราศีกันย์ แล้วชาวราศีกันย์ก็ยังคงคิดถึงอยู่ ซึ่งตัวใครคนนั้นเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาอยู่ในสถานะที่เขาไม่สามารถที่จะ ทักมาหาหรือมาคุยได้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง ห่างกันไปแล้วก็จบกันไปด้วยต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงาน เก็บความคิดถึงที่มีไว้ ต่อกันเนี่ยให้ลึกสุดใจเพื่อที่จะได้ไม่เอามารบกวนชีวิตประจำวันของแต่ละคนนั่นเอง ก็ ฟังแล้วน่าหดหู่ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่อึดอัดอันนี้ไปให้ได้ละกันนะคะ โอเค ไปเจอกับ part ของคนโสดต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดชาวราศีกันย์แล้วนะคะ มาดูว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่เก้าเหรียญเกิดขึ้น Queen of Cups Two of Swords The Tower Six of Swords นะคะ <coughs> ถ้าคนโสดชาวราศีกันย์น่ะ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามา อย่าเพิ่งรีบมีเลย เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกคาดหวังแล้วไม่เป็นไปดังหวัง นะคะ ให้อยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆกับตัวเอง อย่าพยายามไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้จะดีกว่า เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่เรียกว่าจะทำให้คุณเสียอกเสียใจได้ง่าย อืม ประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของคำพูดวาจาการสื่อสารกัน คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณถูก คุณถูก ไล่ต้อนหรือคุณถูกบีบคั้นอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องราวของการงานของคุณไปได้สวยไปได้ดีนะคะ แต่พอในเรื่องของความรักแล้วบางทีคุณอาจจะ ปรับตัวปรับอารมณ์หรือปรับใจในผู้การพูดคุยการสื่อสารกับคนอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีนัก นะคะ มันจะส่งผลทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็เกิดเป็นชนวนทำให้เกิดความขัดอกขัดใจ ต่อกันได้ง่าย อ่ะ ดูซิว่ามีใครเข้ามาในพีเรียดนี้ Two of Swords ระวังเรื่องการสื่อสารอย่างเดียวนะคะ ไพ่ The World Two of Pentacles คุณอาจจะได้เจอเจอผู้คน หลากหลายนะ โดยมากจะเป็นคนที่ โฟกัสเรื่องของหน้าที่การงาน อืม หน้าที่การงาน การติดต่อสังคมออนไลน์ หรือการได้เจอเจอผู้คนจากที่ไกลๆหลายๆที่ คนเหล่านี้เข้ามาคาดหวังในแง่ของความเติบโตในด้านของการงานเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าถามในเรื่องของความรักแล้วยังไม่เด่นชัด อืม เพราะว่าคุณเจอคนหลากหลายมาก ถ้าเกิดมีใครเข้ามาในเรื่องราวของความรักก็จริงๆแล้วอ่ะ ก็อย่าเพิ่งรีบใจร้อนตัดสินใจนะ ชาวราศีกันย์ ระวังจะเจอเรื่องที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ง่าย จากคนที่เข้ามาพูดคุยกัน ดูท่าทีเหมือนชอบ แล้วบางทีอาจจะพลิกผันไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกแบบที่คุณคาดหวัง แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไพ่ The Sun ค่ะ Ace of Pentacles King of Swords King of Cups ไพ่ The Chariot นะคะ เพราะฉะนั้นดูไปเรื่อยๆ คุณอาจจะได้พบปะได้เจอเจอผู้คนมากหน้าหลายตาในในเดือนพฤศจิกายนนะ แต่ละคนส่วนใหญ่ก็เอานำความสำเร็จนำการเงินนำความภาคภูมิใจมาสู่คุณ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาในการคบหาหรือในการที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันยืนยาวนานหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าให้ประโยชน์ในแง่ของการงานของชาวราศีกันย์ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คุณอาจจะได้พบปะเจอเจอกับผู้คนหลากหลาย ซึ่งคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เข้ามาเพื่อผลักดันมาส่งเสริมให้ทำให้การงานของคุณมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าแทบทั้งนั้น แต่มันไม่ได้โชว์ออกมาว่าเขาจะเข้ามาอย่างคน ที่ถูกชะตาต้องใจอยากจะจีบเป็นแฟนหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์หรือ คบหา คนเหล่านี้เอาไว้เพียงแค่รอบนอก เพื่อส่งเสริมเพื่อ support งานของคุณนะคะ ให้มันไปในทิศทางที่ดี อย่าเพิ่ง เอาเรื่องของความรักมาเจือปน มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปในทิศทางที่ดี กับตัวคุณคุณชาวราศีกันย์ได้ Let's go of control issue. Romantic feeling. Stay optimistic about your love life. Release your ex to love. อืม ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้ให้มองอะไรเป็นเชิงบวกไว้ก่อน นะคะ แล้วก็บางทีในการติดต่อการประสานงานหรืออะไรต่างๆนานาอาจจะต้อง อาศัย คน ช่วยเหลือ คนช่วยเหลือนะคะ คนช่วยเหลือนั้นอาจจะเป็น บริวารหรือจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคุณก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าในพีเรียดนี้อาจารย์แพทมองว่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสในแง่ของความรัก แม้ว่าตัวไพ่มันจะเป็นลักษณะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะว่าในความรู้สึกของคุณมันบ่งชี้มาว่ามันจะมีเรื่องเสียอกเสียใจ เพราะฉะนั้นให้ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ ตราบถ้าเกิดว่าคุณยังคงมีเรื่องราวเก่าๆติดค้างอยู่ในใจ เรื่องราวความรักครั้งเก่า คุณพยายาม delete มันให้ได้ นะคะ ถ้าคุณ delete ได้แล้วคุณถึงจะเจอรักแท้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยัง delete ไม่ได้ คุณยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ มันก็จะทำให้รักแท้ที่คุณเฝ้ารอห่างไกลห่างออกไป ยังไม่ได้มาอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นบางเรื่องบางราว เราแก้ไขให้คนอื่นได้ แต่บางที เรื่องของเราเราอาจจะต้องให้คนอื่นช่วยในเรื่องของการแก้ไข นะคะ มันถึงจะดี เพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังงานเก่าๆค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณปลดปล่อยได้สิ้นซากแล้ว ความรักที่แท้จริง มันจะกลับมาหาคุณ ความโรแมนติก อารมณ์แห่งความรู้สึกโรแมนติก มันก็จะกลับคืนมาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองสำหรับคนโสด ชาวราศีกันย์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณได้พบเจอความรักที่ดี เจอคนที่ดีสำหรับตัวคุณได้อย่างลงตัวนั่นเองนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย